สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะวันนี้ผมจะมานำเรียนเกี่ยวกับระบบประปา มาอธิบายซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพราะว่ามีเพื่อนๆถามความรายละเอียด ผมก็เลยมาใช้ บอร์ดอธิบายให้เพื่อนๆได้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะฮะโปรดฟังเลยครับนี่นะฮะ ประปาที่เราใช้ทั่วไปเนี่ยนะฮะน้ำประปามันจะวิ่งเข้ามานะฮะ เมนเนี่ยวิ่งเข้ามา เสร็จแล้วอีกเส้นหนึ่งเราก็จะต่อขึ้นไปอยู่ในแท้งน้ำนี่เลยครับ ใช้ลูกลอยอย่างดีนะฮะอย่าเอาอย่างที่ไม่มีคุณภาพนะฮะเพราะลูกลอยจะค้าง น้ำก็จะล้นเสียของนะฮะใช้ลูกลอยอย่างดีบังคับน้ำ เมื่อเต็มถังแล้วน้ำก็จะออฟปิดนะลูกลอยมันจะดันน้ำให้อยู่กับที่น้ำก็จะไม่ไหล น้ำก็จะวิ่งเข้าบ้านเราครับ ทีนี้เราติดตั้งปั๊มเนี่ยเราก็จะ ปั๊มน้ำเราก็จะต่อจากแทงน้ำ อีกเข้ามาในแทงเข้ามาในปั๊มเนี่ยนะจากแทงน้ำเนี่ยเพื่อจะมา ส่งใช้ในบ้านเรา ชั้นล่างและก็ชั้นบนนะฮะ เราก็จะใช้ระบบ ออโต้นะฮะคือเราไม่ต้องไปใช้วาล์วปิดเปิด ผมแนะนำให้ใช้เช็ควาล์วตัวนี้ครับ มาใส่ดักเลยเนี่ยเช็ควาล์วก็คือว่าเขาจะมีลูกศรชี้ว่าน้ำเข้า แต่ออกไม่ได้เพราะมันจะมีลิ้นคอยบังคับไม่ให้น้ำออกนะฮะลักษณะนี้ก็เหมือนกันนะเมื่อเรามาใส่ตรงนี้ปั๊บ น้ำก็จะวิ่งขึ้นนี้เลย เมื่อเราไม่ได้ใช้เช็ควาล์ว เราไม่ได้ใช้ปั๊มน้ำนะฮะน้ำมันก็จะวิ่งตามปกติเนี่ยครับเข้าบ้านเรา นะฮะแต่ถ้าเมื่อเราใช้เช็ควาล์วใช้ปั๊มน้ำเราเมื่อไหร่เนี่ย แรงดันน้ำจากเครื่องปั๊มน้ำนี่ก็จะวิ่งอัด มาถึงนี่เช็ควาล์วก็จะปิดเลย นะแรงดันน้ำก็จะวิ่งมาถึงนี่เช็ควาล์วก็จะปิด แรงดันน้ำก็จะวิ่งสองด้าน นะด้านนี้กับด้านนี้นะ เช็ควาล์วก็จะปิดเลย ปิดไปไม่ได้ครับ น้ำก็จะวิ่งไปในบ้านเราอย่างเดียวเลย โดยที่เราไม่ต้องไปสับ ตัววาล์วตัวอะไรทั้งสิ้นเลย ใช้ควบคุมโดย ไฟที่ control ปั๊มน้ำตัวนี้เป็นตัวบังคับ เราจะใช้เป็นเบรกเกอร์ก็ได้ควบคุมปั๊มน้ำหรือใช้สวิตช์ไฟ ก็ได้นะฮะปั๊มบังคับ อยู่ในบ้านนะครับไม่ต้องออกมา คือเราปิดไฟปั๊บน้ำก็จะเดินตามปกติ เมื่อมาผ่านมานี่ก็เข้า เลี้ยงบ้านเราปกติ อีกสายหนึ่งก็จะวิ่งเข้าไปบนแทงน้ำเพื่อเก็บน้ำ เมื่อเราไม่ได้ใช้น้ำก็จะเต็มน้ำก็จะย้อนวิ่งมาอย่างนี้อย่างเดิม ฉะนั้นเวลาเราใช้ปั๊มน้ำเนี่ย ใช้ชั่วขณะหนึ่งเนี่ยน้ำในแท้งนี้มีเหลือเฟือ แล้วมันก็จะดูด บังคับน้ำให้ไปใช้งานได้สะดวกขึ้น นะมันเป็นระบบ auto ไปเลยนะเป็น auto ไปเลยนี่เราไม่ต้องไปทำอะไรทั้งสิ้นเพียงแต่จะติดตั้ง check valve แค่ตัวเดียวครับตัวนี้ นะ check valve ตัวนี้ครับ สำคัญฮะเพราะไม่งั้นเราไม่ใส่ตัวนี้น้ำมันก็จะดันกลับมาถึงมันออกมิเตอร์ไปเลย นะนี่คือน้ำมาจากนอกบ้านนะนี่นอกบ้านนะนั่นมาจากนอกบ้านนะตัวนี้นอกบ้านนะ น้ำตัวนี้ก็คือนอกบ้านนะ ดังนั้นตัวนี้จะเป็นตัวตัดน้ำเลยนะฮะ ถ้าเผื่อเราไม่ได้ใช้ปั๊มน้ำก็จะเดินปกติ ขึ้นเก็บในแท้งนะแล้วแท้งรุ่นใหม่เนี่ยมันจะมี มันก็เป็นอาจจะไม่ได้นี่เป็นแท้งของสเตนเลสที่ผมทำให้ดูนี่นะรุ่นใหม่ก็จะเป็น พวกPE พวกพลาสติกแข็งอะไรเนี่ยนะที่เขาทำออกมาเนี่ยก็จะเจาะแค่ข้างล่างสองอัน ก็จะทำดูเรียบร้อยกว่ากันนะแต่นี่ผมเขียนเป็นแบบปั๊มน้ำทางน้ำของสเตนเลสนะ ผมก็เลยนำเรียนว่าการต่อน้ำไม่ยุ่งยากหรอกครับใช้ check valve แค่ตัวเดียวพอคือตัวนี้ น้ำเข้าปั๊มออกใช้งานซ้ายขวามาติดตัวนี้ ติดตัวนี้น้ำก็จะวิ่งไปเข้าบ้านตัวเดียวเลยไม่ออกไปข้างนอกเพราะ check valve ตัวนี้ดักไว้ แต่บางรายที่เขาละเอียดมากเขาใส่ check valve ดักอีกตัวก็มี คือกันพลาดตรงนี้เพราะบางทีน้ำปั๊มน้ำแรง200 กว่าวัตต์เนี่ยเขาก็ ใส่ดักตัวนี้ตัวยังใส่ได้อยู่นะฮะแต่นี่ผมทำให้ดูว่าเนี่ยเราออกมา ฉะนั้นเวลาขึ้นน้ำชั้นบน เราก็ใส่ บอลวาล์วตัวหนึ่ง นะชั้นล่างก็มีบอลวาล์วบังคับอีกตัวหนึ่งเพื่อเราจะได้รู้ว่า น้ำชั้นบนน้ำชั้นล่างนะเราจะ test ได้นะฮะ นะมันก็มีแค่นี้แหละครับที่ว่า ผมย่อมาให้ดูว่าเป็นการเดินน้ำที่ว่าน่าจะดีและก็สะดวก อุปกรณ์ไม่ยุ่งยากนะฮะ เวลาเราเปิดน้ำเราไม่ต้องไปวิ่งไปนอกบ้านหรือว่าไป อะไรเราเปิดจากในบ้านออกมา สายนี้เราก็ฝังพื้นเข้าไปโผล่เข้าไปในบ้านเลยนะฮะ ก็จะสะดวกปลอดภัยนะ ไม่ต้องออกมาน้ำก็ทำงานปกตินะ ถ้าเผื่อเราไม่ได้ใช้ปั๊มน้ำก็จะเติมเก็บตัวนี้โดยลูกลอยเนี่ยเป็นตัวบังคับให้อยู่กับที่ ใครจะใช้น้ำชั้นล่างน้ำก็จะวิ่งไปไหลปกตินะผมก็เลยนำเรียนสิ่งเป็นแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ทราบครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ